สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SK Auto ที่เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวเชิงลึกอย่างละเอียดและเป็นกลางที่สุดเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหาร เทคโนโลยีการรบและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ภารกิจของเราคือการนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดเกี่ยวกับเครื่องจักรที่กำลังสร้างอนาคตของสมรภูมิและการป้องกันประเทศ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับระบบ สองพันยี่สิบหก D สิบเอ็ด A D T L สอง แพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากนักวิเคราะห์ด้านกลาโหม ผู้เชี่ยวชาญทางทหารและผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีการรบทั่วโลก ยานพาหนะคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของระดับใหม่ของเทคโนโลยีสนามรบที่รวมเอาพลังทำลายล้าง ความคล่องตัวความสามารถในการสั่งการและการเอาตัวรอดไว้ในแพลตฟอร์มเดียว เมื่อมองไปที่ D สิบเอ็ด A D T L สอง สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือรูปร่างที่ทรงพลัง ตัวรถถูกสร้างบนแชสซีล้อยางขับเคลื่อน แปดคูณแปด ที่มีความแข็งแรงและทนทานสามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนและพื้นที่ทุรกันดารขณะบรรทุกขีปนาวุธขนาดใหญ่ ต่างจากเครื่องยิงขีปนาวุธแบบดั้งเดิม D สิบเอ็ด A D T L สอง ไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นแท่นยิง แต่ยังทำงานเป็นศูนย์บัญชาการและควบคุมที่สมบูรณ์ในตัวเอง ภายในบรรจุทั้งเรดาร์ระบบสื่อสารและระบบควบคุมการยิงขั้นสูงที่ทำให้สามารถตรวจจับ ติดตามและโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องพึ่งหน่วยงานภายนอกมากนัก ในด้านวิศวกรรม D สิบเอ็ด A D T L สอง ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลสมรรถนะสูง ให้กำลังแรงม้าสูงพอที่จะวิ่งได้ทั้งบนถนนและพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนเสริมความแข็งแรงพร้อมยางแบบกันรั่ว ทำให้ตัวรถคงความมั่นคงแม้ในสภาพการใช้งานที่สมบุกสมบัน ความคล่องตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน เพราะทำให้สามารถเคลื่อนที่เข้าสู่เขตปฏิบัติการ ยิงขีปนาวุธและเคลื่อนย้ายออกก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้ได้ทัน ความเร็วและความอยู่รอดจึงกลายเป็นหัวใจหลักที่ถูกรวมเข้าด้วยกันในยานคันนี้ ในด้านมิติตัวรถมีความยาวกว่า สิบสอง เมตร ความสูงออกแบบมาเพื่อการขนส่งขีปนาวุธโดยไม่กระทบต่อการวิ่งบนถนน ลายพรางถูกออกแบบให้เข้ากับทั้งป่าและเขตเมือง เพิ่มความหลากหลายเชิงยุทธวิธี ห้องโดยสารด้านหน้ามีกรอบป้องกันที่แข็งแรง รองรับคนขับผู้ช่วยและลูกเรือเพิ่มเติมโดยสามารถต้านทานกระสุนปืนเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ ลูกเรือจึงปลอดภัยแม้ในสภาพการรบ หัวใจของ D สิบเอ็ด A D T L สอง อยู่ที่ระบบยิงขีปนาวุธด้านหลังติดตั้งแท่นยิงพร้อมท่อบรรจุหลายชุด รองรับการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางได้หลากหลายชนิด ทั้งภารกิจต่อต้านอากาศยานและโจมตีเป้าหมายบนพื้น ระบบนำวิถีผสมผสานทั้งการนำทางเฉื่อย จี พี เอส และเรดาร์นำวิถีทำให้แม่นยำและทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดี หัวรบมีอานุภาพสูงสามารถทำลายบังเกอร์รถหุ้มเกราะเคลื่อนที่หรือแม้แต่วัตถุบินสูงได้ระบบยังยืดหยุ่นเพียงพอที่จะปรับเปลี่ยนขีปนาวุธได้ตามภารกิจที่ได้รับ ภายในห้องควบคุมการยิงลูกเรือทำงานกับจอหลายจอที่แสดงภาพเรดาร์ การติดตามเป้าหมายและการคำนวณวิถียิงเรดาร์เป็นแบบ เอ อี เอส เอ สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนและขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำได้ คอมพิวเตอร์ประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลแบบเรียลไทม์ มอบภาพรวมสถานการณ์ให้ลูกเรือได้อย่างครบถ้วน เสริมด้วยระบบสื่อสารดาวเทียมที่ปลอดภัย ทำให้ D สิบเอ็ด A D T L สอง เชื่อมโยงกับกองบัญชาการหลักหน่วยภาคพื้นดินอื่น และแม้แต่นักบินในอากาศได้ส่งผลให้รถคันนี้ทำงานเหมือนศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ เรื่องการเอาตัวรอดก็ไม่ถูกมองข้าม D สิบเอ็ด A D T L สอง มีระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถสกัดสัญญาณข้าศึกหรือดักสกัดกระสุนที่พุ่งเข้ามา มีระบบยิงระเบิดควันเพื่อพรางตา และมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อก่อกวนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ห้องโดยสารยังถูกปิดผนึกป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีทำให้สามารถปฏิบัติการได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ปนเปื้อน ในด้านระยะปฏิบัติการตัวรถสามารถวิ่งได้กว่า แปดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงใหม่ ด้วยถังเสริมและเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง อีกทั้งยังมีเครื่องปั่นไฟภายในสำหรับเลี้ยงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ ทำงานได้แม้ปิดเครื่องยนต์หลักในโหมดประหยัดเชื้อเพลิง ระบบซอฟต์แวร์ควบคุมใช้งานง่ายมีจอสัมผัสการจัดวางปุ่มควบคุมตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมด้วย เอ ไอ ช่วยตัดสินใจและแนะนำการยิงเลือกเป้าหมายที่สำคัญและแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเทคโนโลยีนี้ไม่ได้แทนมนุษย์แต่ทำให้ลูกเรือมีเวลาตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือความยืดหยุ่น ตัวรถออกแบบให้รองรับการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ในอนาคต เช่นขีปนาวุธรุ่นใหม่โดรน หรือโมดูลสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั่นหมายความว่ามันจะไม่ล้าสมัยง่ายๆ และยังคงทันสมัยไปอีกหลายสิบปี เมื่อมองในเชิงยุทธศาสตร์ D สิบเอ็ด A D T L สอง สามารถใช้ได้ทั้งภารกิจป้องกันและโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันฐานทัพเมืองหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญจากภัยทางอากาศ หรือการโจมตีเป้าหมายศัตรูเชิงรุกด้วยความแม่นยำสูง สามารถใช้ยุทธวิธี ยิงแล้วเคลื่อน ที่ยิงเสร็จแล้วเคลื่อนย้ายทันที เพื่อลดโอกาสถูกตอบโต้ การมีระบบนี้ยังส่งผลด้านจิตวิทยา เพราะมันเป็นการแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีและการยับยั้งศัตรู ประเทศที่ครอบครอง D สิบเอ็ด A D T L สอง แสดงให้เห็นถึงการมุ่งมั่นสู่การป้องกันประเทศที่ทันสมัยและทัดเทียมมหาอำนาจทางทหาร แนวโน้มในอนาคตคือระบบนี้อาจพัฒนาไปสู่การรองรับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นและระบบสื่อสารยุคใหม่ที่เร็วกว่าเดิม D สิบเอ็ด A D T L สอง ไม่ได้เป็นเพียงยานยนต์ทหารแต่เป็นพื้นฐานสำหรับเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่จะตามมาในอนาคต สรุปได้ว่า สองพันยี่สิบหก D สิบเอ็ด A D T L สอง คือความสำเร็จสำคัญของระบบยิงขีปนาวุธเคลื่อนที่ มันรวมความคล่องตัวพลังการยิงความสามารถในการบัญชาและการเอาตัวรอดไว้ในคันเดียวไม่ใช่เพียงรถบรรทุกขีปนาวุธธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตสมรภูมิที่ความยืดหยุ่น ข้อมูลและความแม่นยำคืออาวุธสูงสุดสำหรับผู้สนใจด้านการป้องกันประเทศ การศึกษาแพลตฟอร์มนี้ถือเป็นการมองเห็นภาพของสงครามยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือ SK Auto ที่ได้นำเสนอรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก D11A DTL 2 ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง เครื่องบินรบยานยนต์หุ้มเกราะและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศรุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์เชิงลึกครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป